วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง tank G นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่เข้าใจกับการใช้ aux แบบนี้นะครับ นี่คือสาย aux นะครับ มันมีขีด 3 ขีดและ 2 ขีดนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าทำงานยังไงบ้างสำหรับสาย 3 ขีดและ 2 ขีดนะครับ เราจะบันทึกเสียง หรืออัดวิดีโอเข้าไปที่โทรศัพท์ได้ยังไงนะครับ เกี่ยวกับ tank G วันนี้รับชมกันให้ดีนะครับ ตามมาดูครับเพื่อนๆ
Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel อีกเช่นเคยนะครับพบกับผมบอยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นรูปนี้นะครับ ให้เป็นสีดำแบบนี้นะ
ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูสายที่เราจะต้องใช้กันก่อนนะครับ สายแรกผมจะมีมาร์กไว้นะครับ ก็คือเป็นสาย3ขีดนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ขีดและมีขั้วเงิน 4 ขั้วนั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นเนี่ย มันจะเป็น2ขีดสีดำ2ขีดสีดำแล้วก็มีสีเงินเนี่ย3ขั้วนะครับผมแบบนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับ เราจะบันทึกเสียงเราจะต้องใช้ 3 ขีดนั่นเองนะครับ และเปิดเพลงเข้าไปได้ด้วยนะครับ เราต่อโทรศัพท์เข้าไป สมาแกร็บเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดเพลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับที่ tank G สามารถเปิดเพลงได้แล้วก็อัดวิดีโอได้นะครับสำหรับ 3 ขีดนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปเป็น 2 ขีด 2 ขีดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถที่จะต่อเข้าไปที่ช่องโทรศัพท์นะฮะทั้ง 2 เส้นเนี่ยต่อไปที่โทรศัพท์ ช่องโทรศัพท์ของ tank G ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องโทรศัพท์นะครับนี่ที่ผมชี้ให้ดูนะ
สาย 2 ขีดตัวนี้
สามารถที่จะต่อเข้าไปตรงนั้น ทำการเปิดเพลงได้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะบันทึกVDOได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดลอง อะไรให้ดูนะครับ แล้วก็ ลองสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าตัวไหนมันอัดVDOได้ แล้วก็อัดVDOไม่ได้ แล้วเปิดเพลงได้ หรือเปิดเพลงไม่ได้ ไปดูกัน ตรงนี้ผมจะทดลองเป็น 2 ขีดก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ2ขีดเนี่ยจะไม่มี mark อะไรเลยนะครับ จะเป็นสายโดดๆไม่มี mark เหมือนอันนี้ อันนี้จะมี mark นะครับ อันนี้เป็น3ขีด อันนี้เป็น2ขีด เราใช้2ขีดนะครับ ต่อเข้าไปก่อน ที่ช่องเสียบโทรศัพท์ของ tank G จะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เราต่อเป็น ลำโพงออกไปนะครับ ออกไปลำโพงไม่ใช่ลำโพงออกไป ต่อไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เปิด tank G ขึ้นมานะครับ เปิดลำโพงขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราเก็บเคลียร์สายให้ดี แล้วก็ ตรงนี้ต่อที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ช่องโทรศัพท์ของ tank G เราก็นำสายตัวนี้นะครับ ไปเสียบที่ โทรศัพท์มือถือที่เราจะบันทึกVDOได้เลย นะครับ เสียบเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราลองเล่นกีตาร์ดูว่าเสียงมันเข้าไปที่โทรศัพท์ไหมนะครับ เป็นไง อันนี้คือ2ขีดอยู่นะ2ขีดอยู่2ขีดอยู่ อย่าสับสนนะเพื่อนๆมาดึงออกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เรามาดูกันดีกว่าเพื่อนๆว่า AUX 2 ขีดนี้สามารถที่จะเปิดเพลงเข้าไปที่ tank G ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเพลงในโทรศัพท์ เพื่อให้เสียงมันเข้าไปที่ tank G นะครับผม รับชมกันครับ
เรามาลองเปิดเพลงเข้าไปดู ผมถอดสายออกมาแล้วจากโทรศัพท์เครื่องตรงหน้าของผมนะ แล้วก็สมัครแกร็บเข้าไปตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น2ขีด อยู่นะครับ ตัวนี้เราก็ บันทึกเสียงแล้วนะ แล้วก็นะ เปิด แอปขึ้นมานะครับ
นี่มันเปิดเพลงเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆ เปิดเพลงเข้าไปที่ tank G ตรงนี้ที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงก็คือผมทำการเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็อัดหน้าจอของโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เลยได้ยินเสียงเพลงนะครับผม
แต่ว่าเสียงมันจะไปออกที่ลำโพง
เอาแค่นี้แค่นี้
2ขีดจบไปนะครับหรือว่ายังไม่จบ ใช่ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูตรงนี้นะครับ2ขีด2ขีดเราก็ยังไม่ถอดนะครับ ที่ช่องหูฟัง นะครับ ส่วน ช่องโทรศัพท์เนี่ยเราจะไม่ต่อละ นะ เราจะมาต่อที่ตรงนี้แทนนะครับเป็น2ขีดนะครับ2ขีด3ขั้วนั่นเองนะครับต่อเข้าไปที่ช่องหูฟัง นะครับเราลองมาดูกันว่า ตรงนี้จะสามารถอัดเสียงของกีตาร์เข้าไปที่โทรศัพท์ได้ไหมนะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ลองเล่นกีตาร์ได้เลย ผมจะฟังด้วยว่ามันติดไหมนะครับ เราทำการเปิด วอลลุ่มได้เลย แบบนี้ แล้วก็ลอง เล่นดู ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะต้องลองฟังด้วยนะว่ามันเข้าไปไหม ปิดตรงนี้ไปนะครับ ผมถอดตัวนี้ออกมานะครับจาก โทรศัพท์เครื่องตรงหน้าผมนะ ถอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็มันก็ไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงเข้าไป ได้นะครับที่ มือถือนะ เมื่อสักครู่เราทดลองสาย2ขีดไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น3ขีด4ขั้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น ไหนวะ3ขีด4ขั้วไปไหนนี่ หล่นอยู่ข้างล่างนี่ นี่เป็น mark นะ mark 4ขีดนะครับผมดู เราเสียบเข้าไปตรงนี้ ให้เห็น mark ด้วย เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ mark นิดนึง แล้วเราก็เอาสายต่างๆออกไป ทิ้งเลย แล้วตัวนี้เสียบที่โทรศัพท์ผม เราก็หยิบกีตาร์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเน็กนะ ต่อไปเป็น กลาง middle ต่อไปเป็น บิดนะครับผม เราลองเปลี่ยน preset ดู ขึ้นมา next next ก่อน แค่กลาง บิด เปลี่ยน preset มา next แค่กลาง แค่ล่าง เสียงน่าจะเข้าไปแหละตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดเพลงเข้าไปด้วยนะครับ กีตาร์เสร็จแล้วปิดเสียงก่อน ถอดนี่ก่อน ถอดสายออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดเพลงกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเข้าไปที่โทรศัพท์ เข้าไปที่ลำโพงไหมนะครับ แต่ที่จริง ไม่ต้องเสียบอะไรเลยก็ได้นะ ถ้าเราจะเปิดเพลงเข้าไปที่บลูทูธเนี่ย มันก็ทำได้เลยนะครับ เปิดบลูทูธ ในเครื่องนี้นะครับ โทรศัพท์แล้วก็เปิดบลูทูธที่ tank G ก็สามารถที่จะเปิดเพลงได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียบที่ โทรศัพท์นะครับผม มาเราทำการเปิดเพลงกันดีกว่าเนาะ ถ้าเพลงออกที่ลำโพงเนี่ย เพื่อนๆก็ สามารถที่จะบันทึกเสียงได้เลย เราลองเปิดเพลงดู มันมีเสียงเพลงเข้าไปที่ลำโพงนะ แค่นี้ บันทึกที่ช่องหูฟังโดยใช้ AUX แบบ3ขีดตรงนี้นะครับ ไม่งงนะ ห้ามงงนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองบันทึกให้ดูแล้วกัน สักหน่อย จะเข้า ที่ช่องหูฟังนะ เสียบเข้าไปเลย ลองไปเสียบที่ โทรศัพท์นะครับ ลองดูดิว่ามันจะดังไหมเนี่ย นะ ถ้ามันดังก็ถือว่า ค่อนข้างเจ๋งนะ อันนี้ก็ไปต่อที่บันทึกเสียงที่ช่องหูฟังแล้วก็ ช่องนี้ก็ไปต่อที่โทรศัพท์อีกเครื่องได้เลย นะครับ หรือมันอาจจะไม่ได้หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เรามาลองเล่นแจ็คบน โอเค จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะ ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับสาย AUX นะครับ ที่ไปต่อกับ tank G นะว่าไหนใช้แบบไหนบ้างนะครับ สรุปเลยคือ tank G สามารถที่จะ บันทึกวิดีโอเข้าไปที่โทรศัพท์ได้โดยใช้ AUX แบบ 3 ขีด 4 ช่องนะครับ 3 ขีดก็คือสีดำ สีดำ3ขีด แล้วก็ช่องสีเงินเนี่ยมี 4 ช่องนะครับ แล้วก็ เปิดเพลงได้ด้วยนะครับ เปิดเพลงเข้าไปได้ แล้วก็อัดวิดีโอได้ในตัวนะครับ คือวนลูปนั่นเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น AUX แบบ 2 ขีด 3 ช่องนะครับ ถ้าเราเอาไปเสียบกับช่อง โทรศัพท์นะ เมื่อกี้ผมก็พูด เป็นช่องโทรศัพท์นะครับ มันสามารถที่จะเปิดเพลงเข้าไปได้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วด้วยนะ เพื่อนๆก็ไปหาดูกันได้นะครับ เป็นคลิปหลายคลิปเลยนะครับ tank G นะ
ก็ตัวนี้เสียบที่ช่องหูฟัง ของ tank G ทั้งสองเส้นเลย ไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้ นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาเสียงเนี่ยออกไปที่ โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยสักเส้นหนึ่ง นะโอเคเป็นนั้นรู้เรื่องนะตรงเนี้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กด ไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนของเพื่อนนะ เพื่อให้เขาดูนะครับ จะได้มีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆบางคนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้อย่างแน่นอนนะครับและผมพร้อมที่จะตอบเกือบ 24 ชั่วโมงนะครับ <laughs> อาจจะมีบางทีที่ตอบช้าตอบอะไรก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ช่อง Have to Say Boy Channel และผมบอยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย